มาดูของแปลกกันนะครับ ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่พันเกลียวนะครับ ตาเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นจระเข้ขบอยู่2ข้อ ก็อันนี้เริ่มพันเกลียวขึ้นไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ พันเกลียว ผมจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็ดูนะ มันไม่มีข้อนะครับ เป็นพันเกลียวไปเลยนะครับ หายากนะครับ ของแบบนี้ ดูนะครับ จะถึงยอดแล้วครับ ตรงนี้แล้วไล่ไปแล้วครับ ไม่มีข้อนะครับ พันเกลียวไปเลย นี่ครับ แล้วก็ขึ้นมานี่ นี่ครับ ก็จะสุดแค่ตรงนี้ แล้วตรงนี้มีอีก3ยอดครับ นี่ นะครับ ก็จะสุดแค่นี้นะครับ ตัดมาได้แค่นี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อผมนะครับ นะครับไม้ไผ่พันเกลียวนะครับ ของแปลกนะครับ หายากนะครับ ของมีทนสิทธิ์อยู่ในป่านะครับ ของหายาก